안녕하세요 สวัสดีครับ มาอัปเดตกันดีกว่ากับเรื่องราวในวงการ K-POP คลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันเกี่ยวกับการตอบคำถามแฟนคลับที่โคตรจึ้งโคตรซ่าบอกเลยว่าไม่ธรรมดาทำมาตอบไปไม่มีตายไม่เลยนะครับสำหรับ Chiquita จาก BABYMONSTER นั่นเอง มีแฟนๆเนี่ยยิงคำถามมานะครับ Chiquita ก็ตอบกลับไป คนไทยเนี่ยรุมถามกันเพียบเลยคำถามแรกคือปรากฏการณ์ใหม่ของวงการแฟนคลับและศิลปินนะครับเมื่อแฟนคลับถามว่าขอยืมเงิน 20 บาทหน่อยได้ไหม Chiquita ก็ตอบไปเลยว่ากระเป๋าตังค์มีแค่ 10 บาทเองค่ะอ๋อเป็นคำถามที่แบบว่าน่าเอ็นดูแล้วเจอคำตอบของ Chiquita ไปน่าเอ็นดูกว่านะครับน้องเขามีแค่ 10 บาทก็ปล่อยให้ยายหนูเนี่ยซื้อขนมกินดีกว่า มีคำถามต่อไปนะครับถาม Chiquita บอกว่ายายชิระหว่างแคนนี่หรือเจ๊แคนหนูเนี่ยจะเลือกชื่อไหนชื่ออะไรลูก Chiquita ตอบอย่างมั่นใจเลยนะครับกอดอกสวมแว่นตากันแดดดำปุ๊บแล้วบอกเลยว่าเรียกหนูว่าเจ๊แคนหลังจากนี้ไป Chiquita ไม่หันแคนนี่ไม่สนเรียกเจ๊แคนปุ๊บหันขวับทันทีเลยนะครับต้องเรียกน้องแคนนี่ว่าเจ๊แคนเท่านั้นมาไทยรอบใหม่เนี่ยเจ๊แคนกันทั้งด้อมเจ๊แคนกันทั้งเมืองแน่นอนเตรียมรับแรงกระแทกของคำว่าเจ๊แคนให้ดียังไม่หมดนะครับยังมีความเลิศอีกหนึ่งอย่างเมื่อแฟนๆถาม Chiquita ไปว่ากินส้มตำไหม Chiquita ก็ตอบกลับไปอย่างภาคภูมิใจและมั่นอกมั่นใจมากๆว่าขอข้าวเหนียวไก่ย่างด้วยนะคะสายกินทำงานหนักที่สุดของวงคือ Chiquita ที่แท้จริงนะครับเป็นมักเน่เป็น monster ที่กินเก่งมากๆเลยเมื่อมีส้มตำแล้วมันจะขาดข้าวเหนียวไก่ย่างไปได้ยังไงสรุปการตอบคำถามแบบซ่าๆของ Chiquita นะครับตามสไตล์ของแม่ค้าเป๊ปซี่เลยก็คือเป็นเจ๊แคนที่ชอบกินส้มตำข้าวเหนียวแล้วก็ไก่ย่างแต่ว่าเจ๊แคนนั้นมีเงินเพียงแค่10 บาทติดกระเป๋าหลังจากนี้เจอเจ๊แคนก็เลี้ยงส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างหน่อยละกันนะครับอัปเดตกันต่อกับอีกเรื่องยอดวิวตอนนี้ SHEESH จาก BABYMONSTER ยอดวิวทะลุ 23 ล้านไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยโปสเตอร์ทยอยปล่อยมาเรื่อยๆเลยงาน fan-made ของเบมอนเนี่ยฝีมือแบบเก่งกันมากๆหลายคนหลายด้อมเลยทีเดียวนะครับในตอนนี้ SHEESH นั้นก็คือ MV K-pop นะครับจาก Gen 5 ที่มีผู้เข้าชมมากที่สุด 24 ชั่วโมงแรกบน YouTube สูงสุดเป็นอันดับที่ 1 กับยอดทะลุ 23 ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวรอสรุปยอด 24 ชั่วโมงกันนะครับว่าจะมีเท่าไหร่จะฟาดไปยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตหลัง 4 ทุ่มนิดๆเจอกันคลิปนี้ขอตัวลาและกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ